วันนี้เราจะมาบอกชื่อพ่อไอ้ไผ่นะครับ
โอเค
สอนลงแรงแบบเกมเมอร์ไทย
บอกชื่อพ่อไอ้ไผ่
วันนี้เราจะมาสอนลงแรงแบบเกมเมอร์ไทย แบบล่างหัวคมๆแรงแกน
เว้ย
ใครจะใช้สมาธิ สับเป็นแตก
แต่ภาคคลิปดิ ภาคเลย
โอเคครับ
ไปอ่ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนด้วย
ไผ่ขี่มอไซค์เนี่ยใส่เกียร์สับเป็นโดดปะเนี่ย
เฮ้ยเฮียกูเป็นส่วนหนึ่งของเกมเมอร์ไทย
โอเคครับ
อุ้ยไผ่เรามาอยู่ใน
ไผ่พูดไผ่ไผ่พูดกับคนดูดิ
กูส่งลงให้ใครวะ
ไผ่พูดกับคนดูดิ
ไผ่พูดกับ
วันนี้ผมไม่ได้เล่น Free Fire มานานมากเลยนะครับ เพราะว่ากูไม่ได้เล่นนานมากโอเค
ไผ่
ไปลงที่ไหนดี
ไผ่ไปยังไงนะ
พี่ไผ่พี่ไผ่ลงที่ไหนครับ
เอ่อ เคพอปปูกัน
โอเคครับเขตฮิมาสกินะครับ
ป๊อปปู
มาสกิปอะไรวะ
เฮ้ยไผ่อย่าพูดคำหยาบดิ
เฮ้ยไผ่อย่าพูดคำหยาบดีอยู่หน้าคนดูอ่ะไผ่คุยคนดู
ไผ่อย่าแย่งดิไผ่อย่าแย่ง
โอ้ยกูไม่ใช่พี่แป้งโว้ย
คุยกับคนดูดิ
กูไม่ใช่พี่แป้งโว้ย
คุยกับคนดูดิ
ไผ่อนาคตไผ่นะเนี่ย
คนดูเหรอคนดูเหรอไม่รู้
โอ้ยกูเสียงกูแหบละ
เอาพูดคำหยาบ
ไผ่อยาไผ่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนยูทูบแบนนะเว้ย
เอ้ยไผ่ คำหยาบเหรอ
พูดก็พูดคำหยาบ
ไม่ดีอ่ะสอนให้เด็กๆมาดูอ่ะ
เดี๋ยวติดเหลืองหรอก
เออสอนสิ่งไม่ดีให้เด็กๆอ่ะไอ้เหี้ย
อ้าวสรุปแม่งจะมาเล่นเกมหรือว่าจะมาว่ากูกันแน่วะ
มาเปรียบเทียบไอ้สัส
ไผ่อย่าพูดวะ
มึงอย่าช่องกูไปเปรียบเทียบกับพี่แป้งดิวะ
ไผ่อย่าพูดคำหยาบเลย
ช่องอื่นเขาก็คุยกับคนดูไอ้ควาย
เออไอ้ควาย
เออ
ไม่ใช่แค่พี่แป้ง
มีช่องมึงก็ไม่คุย
โอเค
มีแค่ช่องมึงที่เดียวแหละที่ไม่คุย
เออโอเค
คุยกับคนดูดิไพ
เอานี้ไปลงคลิปเลยนะ
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วตอนนี้
ไผ่ลงคลิปด้วยไม่ไม่ลง
ไผ่เอาไปตัดต่อตึงๆด้วยนะแบบไฮไลท์อ่ะที่ไผ่ยิงได้
ไผ่ไผ่ตัดต่อถึงนะ ตัดต่อไอเชฟหลัก
แค่กูแค่กูชนะก็บุญหัวละ
ต่อไอเชฟแยกล่างสามสี่ล่าง
Are you okay?
เอ
ไอไอเชฟจะไม่ใช่เชฟอีกต่อไปเชฟจะเป็นอายุโอเคคนใหม่
Let's go
Let's go ถึงใครจะขับเข้ายินไมโซ่นะใช่ไหมไผ่
เอ๊ะ
อะไรวะ
มัมมามัมมา
โอ้
let's go
มอมมาเมีย
โอ้ คนละอย่างเลยเฮีย
ไปซื้อของ
โอเค
ไผ่เกมเมอร์ไทยไม่เข้าใจอะไรยาก
เอ่อกระเป๋า
โอ้ยสวนทางใครวะ
ซื้อกระเป๋าไผ่หากระเป๋า
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครอ่ะ
ไผ่ไปช่วยเพื่อนไผ่ไปช่วยเพื่อน อุ้ยไผ่นั่งซื้อของคิวเลย
เอ้า เอ้า ไอ้ควาย
ไผ่นั่งคิว
ไอ้ยี่นี่สวนทางกูนี่หว่า กูกูได้ของฟรีด้วย
ไม่ต้องอ่ะแย่งของกูนั่น
โอเคโอเคโอเค
เก็บไม่ได้ ตาโว้เก็บของ
เออ บอกว่ามีการปะทะแถวนี้
เออ
เดี๋ยวมาท้าตรงนี้
เก็บของไม่ได้ อ่ากูวางที่กันค่ะ
โอ้แล้วไปไหนน่ะ
อ่ามึงกดออกอ่าวางที่กันละมึงมึงเก็บดิเก็บดิเก็บดิ เก็บได้ยัง
โอ้ยโอ้ย
คุยกับคนดู
ไอ้ควาย
คุยกับคนดู
เอ้ยมึงต้องให้กูช่วยไงไอ้ตาโบ เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้คิว
ดอก
โอ้ไปนู่นเลยเนี่ย ตามไม่ทันเลยเนี่ย
ไอ้ควาย เฮ้ยพวกมึงไปไงกันอ่ะมึงดูกูกูวิ่งโง่ๆเนี่ยเฮีย
กูก็อยู่ข้างหลัง
ไอ้ไผ่ฉลาดไผ่
ไปครับ
เฮ้ยคนคนคน
ฉลาด
เลื่อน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 
ไผ่เกมเมอร์
บัวหลบบัวหลบชนชนล่วงนะไอ้บัวหลบที่ ว่าหาแม่มึงอ่ะ
โอเค
แม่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 
เอ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะเอ้ยช่วยหน่อยเฮ้ย
อ เฮ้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 
ไผ่มาแล้วไผ่แล้ว
เฮ้
โอ
ไผ่ยิงไอ้บอล้ไผ่ไผ่ยิง ไผ่ยิงไอ้บอล
ช่วยกูตายเลยไปชุบก่อน
โอเคโอเคโอเค
เอาไอ้สัตว์เอาไอ้ควาย
เว้ย
ไอ้โอ้ไผ่
หนีไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยศัตรู
ยิงหลบไหม
เอาเอาไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมึงดักควยเลยวะยิดแม่
ไผ่ยิง
กูชุบก่อนเอ้
ซอง
ไป
ยกูเก็บ
ซอง
ไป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 ตามไป
ไปสอง
สองล้านเมตรไผ่ยิงสองล้าน
ตามไป
หกร้อยนะหกร้อยนะคิวแล้ว
สัตว์
ใครเก็บซองควงกูแม่มึงตายนะอยู่บนบ้าน
แม่กูยังไม่ตาย
ไผ่ไม่ชอบไผ่
นั่นแหละใครเก็บอะตายแน่แหละ
เปลี่ยนปืนใหม่ละ
ไผ่เซนเซอร์
เฮ้ยใครเก็บหรอใครเก็บหรอ
เอา
กูเปล่าเปล่าไอสัตว์ไม่ได้เก็บซองควง
แม่ไผ่ตายยังวะ
ไผ่อย่าพูดกูดิ
ไผ่คุยคนดูอ่ะ
เออ
ไปไรเหี้ย
ไผ่กูดีๆ
ไอ้พลรอก่อนไอ้พล
ไปกูจะไปไหนไม่รู้ไปไหนคิว
ผมด้วยไปไปตามมึงอะ
ไอ้กูเจอปืนแดงตรงนี้ด้วยว่ะ
ไอ้ไผ่พูดคำหยาบแยะ
แม่
เซนเซอร์เลยนะ
ไม่ไม่อยากให้มีไอ้นี่เลยอะไรที่เลื่อนๆเนี่ยแม่งอู้ ไอ้เหี้ยกูกูยิงแม่งแล้วแม่ง
ขอร้องคนแม่งแบบ
แม่งกดครึ่งครึ่งสลิงกูเฉยเลย
เฮ้ยพลพลพล ไอ้พลไอ้เอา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 
ไผ่ช่วยเพื่อนไผ่ช่วยเพื่อน
ไหนไหนไหนว่าไหนวะไหนวะ
ไปไปไปสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูอยู่ในอันตรายใช่ไหมกูกำลังไปช่วย
กูจะตายแล้ว
เอ้ยซองกวงหาย
ตาโบตาโบ
ยันแม่แหลก
เจอเจอแต่ซองบัวเนี่ย
ไปละมึงมึงอยู่คนเดียวไป
เอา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 
เจอแต่ซองบัวน่ะ
ข้างบนครับ
โอ้ยโอ้ยยิงยิงยิงไม่ได้แล้วยิงไม่ได้แล้ว สโคปกูเล็กชิบหายเลย ไปซื้อดีกว่า
ข้างบนข้างบน ก็ไม่อยู่ตรงต้นไม้
ไหนวะ
โคบสโคปสโคปกูโคตรเล็กเลยตอนนี้
ต้นไม้มีต้นเดียวไหนเนี่ย
นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้ว
ไปซื้อไปซื้อก่อนไปซื้อก่อนไปซื้อก่อน
ต้นไม้มีต้นเดียวพ่อมีเป็น
อ้าว อุ้ยบัวคำเป็นไรอ่ะเป็น
มาเป็นคน
แถวนี้แถวนี้แถวนี้มีตู้ไหมเนี่ย
ลมแดดเหรอ
ลงลงฟิ
กูอยากได้ตู้มาก
ดอก
ใครเก็บของใครเก็บของ
เลยตอนเนี้ย
ไหวไหมไหนเซฟ
นี่มันแหลกอ่ะ
คิวคิวไปช่วยเกมนี้
สโคปกูเล็กชิบหาย
ตายแล้วไปไปไอ้ตาโบไปหา
ไอสัตว์ เอ เค สี่สิบเจ็ดดีกว่า
โอ้ยเอ
คิว
เค เจ็ด
ใครจะลากออกคม
ไผ่ไม่ไม่เอาหัวคมๆให้คนดูดูเลยว่ะแม่ง
ขึ้นมาบัวบัวเอาไอไอไอเอา
โอ้ยสัตว์กูลากหัวไม่เป็นนอกจากความบังเอิญ
ความบังเอิญ
มึงมึงขึ้นมาหาดิ
แล้วมัน
เอ้าใครเอา airdrop ไปไว้งั้นวะหน้า
ครับ
สอนไผ่งัดหัว
แล้วกูจะไปเอาไงอ่ะ
เอาแล้วมันเอาแล้วทำไมวะ
สอนไผ่งัดหัวที่ห้องบน
เดี๋ยว นะนะ
ไผ่ไปหัดลากหัวอยู่ห้องกูเปล่าห้องนอนกูอะ
โอ้ย
เฮ้ย
แมวเต็มเลยนะในนั้นอ่ะแมวตัวใหญ่ๆ
มีหนมด้วยหนม
นอนตอนนอนอยู่ดีมีหนุ่มไม้ด้วยไม่
โอเคแถวนี้มี scope ให้กูเอาเปล่า
ไผ่บอกโอเค
ไอ้
scope คูณสี่อ่ะ
ใจหมด
มีมี
โอ๊ยเอ้ยเจอเจอราคาแล้วเจอราคาแล้ว
ไอ้พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
Capturing the defense airdrop.
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยพลเอ้ยขอเหยียบหัว
เจอเจอราคาแล้วเจอราคาแล้ว
ตกใจหมดไอ้สัส
หน่อยพล
ได้ได้ได้
เอ้ยขอเหยียบหัวหน่อยพล มายืนฝั่งนี้เด้ไอ้สัตว์บอกกูมาฝั่งนี้มึงไปฝั่งโน้นไอ้เหี้ยพ่อตายอ้าว
ได้เลย
โอเคซื้อของเรียบร้อยไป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 
เหี้ยลอย
Capturing the defense airdrop.
ไอ้เหี้ยแล้วพอมาโดด
แล้วใครแม่งทิ้งรถอะไรไปตรงนี้เนี่ย
มึงก็ลงมาข้างล่างดิพี่มึงโคตรตีนกูวะ
เอากูขึ้นไปด้วย
เงิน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 
Capturing the defense airdrop.
โอ้ย เอ้ยใครจะขึ้นรถไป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 
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไผ่กูไม่ไอ้เหี้ย
ควาย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์สัตว์ไอ้เหี้ยกูโดนจู่โจม
เอ็ดแม่
กูโดนจู่โจมกูโดนบีบเบียน
ไผ่เอาที่หนึ่งมาฝากคนดูดิ
งงไอ้ตังคน
กูโดนจู่โจมผู้ไม่ประสมหวังดี
ใครวะ
ผสมหวังดี
คือเหี้ยอะไรผู้ไม่หวัง
ผู้ไม่ประสมดี
หวังดี
ผู้ไม่หวังดีหรือเปล่า
ผู้ไม่หวังดี
อะเมื่อกี้บอกกูไม่ประสงค์หวังดีไอ้กู
เออผู้ผสมร้าย
สมรัก
ผสมร้ายผสม
ไหนวะไหนวะไอ้เหี้ย มีสักตัวให้กูยิงปั๊บไหม
กูปั๊มยาบนอากาศกูไม่แม่ง
โอ้ยพวกมึง
กว่าไอ้
พวกมึงไม่เดินเท้าพวกมึงใช้แบบนี้เลยเหรอเนี่ย
มันเร็วกว่ารถนะเว้ย เนาะไอ้ตาโบ
ใช่ดีดอก
เออไม่ใช่ดิไอคิว
เออ
ใช่ดิไอโฟน
ไงนี่ไงอยู่ช่องไผ่ไงเราต้องทำตัวมีมารยาทไง
Don't know what when the
เดี๋ยว เอฟ ซีไผ่เขาจำไปใช้
no crazy Don't know mean that the news in front
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีเขาเรียกกันว่าตาโบ
Seen the world and then I know
เดี๋ยวไผ่ โดนทัวร์ลง
นี่ไผ่ร้องเพลงไงไผ่ร้องไง
crazy I want to do sweet baby
นี่
เอ้า ต่อต่อต่อ
ไอ้
ซื้อซื้อกระสุนปืนก่อน
ต่อพี่
ไผ่ร้องอย่างนี้
Need money for items.
ไผ่โดนทัวร์ลงแน่อย่างนั้น
อะไรวะ
ไผ่ร้องงี้
ไผ่แม่งร้องลิขสิทธิ์
ร้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
เด็ดเล็กก็
โอเค ถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลองตามเขาตรงเกินไปแบบเดี๋ยว
ด้านบน
ไผ่ไม่พูดกับคนดูเลย
ลิขสิทธิ์แดกหัว ไผ่ไผ่ไม่ทำเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเลย
เออ
ไม่ศรัทธาแล้วเนี่ย
คนดูบอกให้ไผ่อ้าปากอ่ะ
โอเค
เออไผ่คนดูบอกให้ไผ่อ้าปาก
มีคนคอมเมนต์มาน่ะ เกือบโดนเกม
เอ้ยไผ่เขาบอกให้ร้องให้ไผ่ร้องเพลงอาปัจเจือเอ้ยไผ่ร้องดิ
น็อต
น็อตห้อง
ไอ้ ควาย
โอเค
โอ้ย
โอ้ยใครอะ
ไอ้เหี้ยกูสวนกัน ไอ้สัตว์มึงจะเต็มสองตาเลย ไอ้
โอ้ยเจ็บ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 
ไอ้บัวคำ
โอเคกู
เราใส่
เบื่อ
กำลังจะไป
มันดิ
คำ
ช่วย
เราใส่มัน
แตก ไอ้ควายแล้วมาตันทางกูควาย
ไอ้เหี้ย
แล้วเก็บของไงอ่ะ ไอ้ไอ้บ้าแล้วกูจะเก็บของยังไง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหน้ามีคนชุบเว้ยเฮ้ยกูยิงไม่ได้มึงอยู่เฉยๆดิไอ้
ตอนนี้เพื่อนผม
ไอ้สัส
บ่นอย่างเดียวผมกำลังไปช่วยครับ
ไอ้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 แม่งยิงแม่งยิงแม่งยิง
มันตาย
ตายไอ้เหี้ยใครล้านกูวะไอ้สัตว์บ้องแม่งเลยเหี้ยนี่ไงสัตว์ล้านเหรอล้านเหรอ
เลยเนี่ย
ตายเยอะไปฮะ กูไม่มียา
หายเอาจริงหายเอาพูดแล้วนะ
มันอยู่ไหนวะ
จะลงบ้านแอ
เอ้ยเยอะ
กู
ลไอ้
เยอะเยอะเยอะ
เจอแล้วกูเจอแล้วศัตรู
แรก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 
มึงหลบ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 มึงคิดมึงใช้หมอนผมมึงเก่งมาก
ไอ้ไผ่โอ้
อา
ไม่กล้าเลยไอ้ไม่ใช่อาก้าเลย
โอ้ยมันคนละก้าเว้ย
เอาขึ้น
ไอ้ไอ้ไอ้
อืมเจอกู
ไป
ซ้ำอีก
ฮะ
ยาเปล่าเหี้ยจะตาย
มีเนี่ยเอาไปดิมีอยู่ห้ากล่องมีกล่องใหญ่อยู่สี่กล่อง
โอเค
แต่กูวิ่งโง่ๆโดนยิงหัว
ตอนนี้
คุยค่ะ
กูฆ่าไปได้สองคน
มาเอาดิสัตว์จะเอาไหมเนี่ย
เฮ้ยเจอศัตรูด้านล่าง
โอ้ยเหี้ยใครยิงกูกูจะตายแล้วเดี๋ยวมึงวิ่งมาไผ่
sniper อากา sniper อากา sniper อากา
ไผ่ไผ่ตาบอด
sniper
อาก้าสไนเปอร์
อากา sniper
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ปืนเหี้ยอะไรวะปืนอาก้าเนี่ยเห็นเรื่องจังเลย
อาก้าไหนเนี่ย
เอ้ยมันไม่ได้ชื่ออาก้าไงมันชื่อก้า
ไอ้สัตว์ ไอวอ เจาะไอวอเจาะไอวอเจาะไอวอ
หายกันไปหมด
โอ้ยมันล่วงหัวเหี้ยเกือบแตก
หายกันไปหมด หายไปหมด
อ้าวหาย
โอ้โอ้ไอสัตว์หายไปละ
ไปเติม
อืมเหี้ยหาย
ฆ่าได้สามตัวไป
เฮ้ยควายมันขี่รถไปแล้วน่ะ
ไหนวะ
ยิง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 เจาะไอวอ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 ไม่มีใคร
รถพังแล้วน่ะวะ
แล้วกูจะเจาะไปเพื่อเฮ้ยสัตว์มันมีคนกระโดด
พี่ก็ไม่รู้
ไอ้ไผ่ไม่เห็นเหรอ
มันมีคนแบบใช้เครื่องแบบ
ไอ้สลิงอ่ะ เนี่ยบนหัวแล้วเนี่ยบนหัวแล้วเนี่ย
ยิว
โอ้ย
ยิงไงอ่ะมันอยู่บนหัวกูยิงไม่
ตาย
ไหนวะ
ตายแล้วไอ้สัตว์เหี้ยขึ้นสุดหัว
เอาระเบิดเอาระเบิดเอาระเบิดหย่อนขึ้นไป
ไหนพี่
เย้ย
อันระเบิดยอนอ่ะ
มันตายแล้วไอ้ถ่าย
เอา
อะไรของมึงไผ่
ใช้ระเบิดฟรี
ไผ่เช็ค
ไอ้เหี้ยเกมเมอร์ไทยหลองขนาดนี้ใครเขาจะไปดูมึงวะ
เจาะจอยบอ
กูดูดิไอ้เหี้ย
มาเจาะทำไมไอ้วอวะ
ไม่รู้อ่ะ
คนเขาตายหมดแล้วเจ้าไผ่มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
ไผ่เกมเมอร์ไผ่ไอ้
กูเล่นกูเล่น
พาจิว่าไผ่
ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
บินทำไมครับ
ไอ้ไผ่ทำกูลิ้นพันไอ้สัตว์
โอเค
ไผ่เกมเมอร์ไทยแม่ง
เออ
เฮ้ย
โพชิโนะ
ของกินใน minecraft อ่ะ
เฮ้ยไผ่
โพชิโนะโอ
คนอื่นบินเป็น
ไม่ไผ่มี
เค
นะแต่มึงแม่งไม่บินเป็น
คนคอมเมนต์มาเนี่ยอ้าปากหน่อยครับจะแตกแล้วอะไรเนี่ยไผ่
สมรภูมิ สมอสมรภูมิสุดท้ายแล้วตอนนี้
มีคนคอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์ว่าไผ่อ้าปากให้ดูหน่อย
เอ้ยพอแล้วนะมึงเนี่ย มึงก็ได้มึงเกี่ยวอะไร
ไอ้สัตว์
เอ้ยกูเจอกูเจอจุดที่มีศัตรู
ตรงนี้ไงที่กูตายโง่แล้วโดนไอซีด่า
นี่จุดที่มีศัตรูเลยเหรอ
เจอจุดที่มีศัตรู
ลงลงลง
เจอจุดที่มีศัตรูตรงนั้น
อยู่ในนั้นพี่
ข้างหลังมีตัว
วันนี้นะคะงานชิ้นนี้เก็บคะแนนเหมือนกัน
โอเค
วาดภาพโคม
โอเค
แต่ แต่ว่าก็คือ
โอเค
มันเข้ากับบรรยากาศที่เป็นคริสต์มาสพอดีให้วาดเป็น
โอเค
ให้วาดเป็นต้นคริสต์มาส
ว่าสกายฉลาดหรือเปล่าวะ
อือโอเค โอเคปาระเบิดไปเลย
ให้เขาสังเกตว่าไผ่เป็น
โอ้ยโดนยิง
ไผ่ชุดนี้ไผ่ชุดนี้
ผมโดนดูอีดอกยิง
โอเคโอเคโอเค
ไผ่ตู้อยู่ข้างหลัง มันไม่เห็นอยู่
ไปหน้าไปหน้า
เฮ้ย
ด้านบนด้านบนด้านบน
ไผ่ไผ่
โอเคโอเคโอเค
ไผ่เกมเมอร์ไทยไผ่เร็วๆไผ่
โอเคโอเคโอเค
ไผ่เร็วๆ
โอเคโอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยมาช่วยแล้ว
ไผ่มึงถ่ายคลิปนี่มึงตายแม่ง
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วโอเค
ไผ่ไผ่เล่นดีจัดทำหน้ามืดใส่แม่ง
มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวลง
เฮ้ยกระสุนกระสุนกูเหลือยี่สิบห้านัดแล้วตอนนี้ปืนอาก้ากูเนี่ย
ลงไปสุด เฮ้ยไผ่มีคนไผ่ข้างล่าง ไผ่มีคนไอ้ไผ่อยู่เนี่ย
โอ้ยกูเจอกูเจอละ กูเจอละกูเจอละกูใช้ระเบิดนี่แหละไอ้สัส
ไผ่ตั้งไอวอไผ่ตั้งไอวอ
ไอ้วอนี่ไงไอ้วอ
เออตาย
ไผ่เกมเมอร์ไทยแม่ง
โอเค ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็
ทำงานทำงาน
กับช่องไปเกมเมอร์ไทยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ไผ่ เอาที่เกิดไผ่ได้
เย้
สวัสดีครับ
ถือปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้ง